ต่อกันที่คู่ที่ สอง ระหว่างเวสต์แฮมพบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองเปิดมาที่เวสต์แฮมต่อเสมอควบครึ่ง เวสต์แฮมเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยผลงานดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขาเนี่ยก็เป็นการเอาชนะเชฟฟิลด์มาได้อีกทำให้ตลอด สอง เกมหลังสุดนั้นเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดแถมคุณภาพการเล่นในบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันกับทุกรายการ ส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าของกุนซือดีนสมิธทิศทางการเล่นในบ้านของทีมนั้นก็ตกลงไปเยอะเลยนะครับแต่ทว่าเกมนอกบ้านของพวกเขานั้นก็กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยตลอด ห้า เกมหลังสุดในเกมนอกบ้านกับทุกรายการเป็นการชนะมาได้ทั้งหมดดูแล้วเกมนี้วิลล่าคุณภาพในการเล่นเกมนอกบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงยอดเยี่ยมดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วเกมนี้ทีมเยือนน่าจะมีแต้มติดมือกลับออกไปได้อย่างแน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอติคาดแอสตันวิลล่าบุกมาเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง